นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป
นี่เป็นลายมือของคุณชายเพชรแท้ พร้อมกับคำสั่งให้ฉันเจออิงฟ้าได้ นี่ถ้าไม่เชื่อ ก็โทรไปถามเจ้านายของพวกเธอดูก็ได้
งั้นตามมา
สามคน ด้านล่างทั้งหมด
คาราเกะ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับผัวฉันอีกอะเธอทำให้เขาเกือบตายตั้งกี่ครั้งเมื่อไหร่ถึงจะพอใจฮะเมื่อไหร่ถึงจะพอใจฮะเมื่อไหร่ถึงจะพอใจสักทีฮะ
เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ย
นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันได้รับคำสั่งจากเพชรแท้ว่าฉันจะจัดการกับอีนางนี่ได้ตามสบายแกเป็นแค่ลูกน้องอะอย่ามายุ่งกับฉันแกไม่มีสิทธิ์สั่งฉันบอกให้ออกไปนี่ล่ะออกไปสิ
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
เพิ่งถามตอนนี้ได้ไหม ตอนนี้เทพรออยู่ข้างนอกรอให้ฉันส่งสัญญาณว่าเธอปลอดภัย
จริงๆแล้วเธอไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ จะกลับไปเถอะ
เธอไม่อยากเจอพ่อหรือไง
นี่ หมายความว่าคุณพ่อ
พ่อเธอยังไม่ตาย ลุงพาเลี้ยงเขาช่วยชีวิตไว้
คุณพ่อ
เฮ้ยโถ่เว้ย กลับรถ นั่นนั่นมาหลอกเรา ฮัลโหล แกต้องการพบฉันอยู่ใช่ไหมเพชรแท้ คุณนา กระดูกแข็งจริงนะครับ ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย
ฉันไม่ยอมตายง่ายๆเพราะฝีมือคนเลวๆอย่างแกหรอกเพชรแท้ ฉันโทรมาต่อรอง ให้แกปล่อยตัวอิงฟ้า แล้วทุกอย่างของศิรบดินทร์จะตกเป็นของแก ฉันจะยอมเซ็นยกให้แก
ฉลาดดีครับ ที่รู้ว่าฉันต้องการอะไร
ถ้าอย่างนั้นแกมาพบฉัน แต่แกต้องให้ฉันเห็นก่อนนะ ว่าทุกคนปลอดภัย ฉันถึงจะยอมยกทุกอย่างให้แก
ได้ ที่ไหนล่ะ ตามนั้น ฉันรับรองว่า ทุกคนจะปลอดภัย
คุณชายทำเหมือนไม่รู้จักคนอย่างเพชรแท้นะ
ชีวิตของอิงฟ้าสำคัญที่สุดสำหรับฉัน ฉันคงทนไม่ได้ ถ้าปล่อยให้ใครเป็นอะไรอีก เพราะความโง่เขลาของฉัน ที่มองคนผิด ขอสายคุณธเนศ ทนายความประจำตัวของฉันหน่อย
ทำไมยังไม่ลงมาวะ เฮ้ยอะไรไหมวะ ออกไปดูหน่อยได้ไหมครับ
สงสัยจะผิดแผนอะแล้วเราทำไงกันดีอะ
เฮ้ยเปิดประตูรอทำไมวะรอทำไมเปิดประตู เฮ้ยเร็วเปิดประตูเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตูเดี๋ยวนี้ บอกให้เปิดประตู เฮ้ยคนหนึ่งหายไปไหน
ไปเลยฟ้า เร็วฟ้า
คุณหนู อย่ามา คุณหนู รีบหนีไปการเกตพาคุณหนูไปเร็ว เร็ว ไป ขึ้นรถเร็ว เร็วโอ้ยขึ้นรถ เร็ว ไป
แต่เป็นรถพี่เพชรแท้นี่
อิงฟ้าไปเถอะรีบหนีแล้ว อิงฟ้าไปเถอะ อิงฟ้าทางนี้
โถ่เว้ย ตามไปสิ
อิงฟ้าอิงฟ้าเร็ว อิงฟ้า
ฉันบอกให้หยุดไง เฮ้ย อิงฟ้า จอดขวางทำไมวะ มึงโดนเพชรแท้ดิ แล้วมันมาจอดที่นี่ทำไมวะ ข้างหลังตรงนี้ แล้วไปทางนี้จะเจอเหรอวะ
โอ๊ยโอ๊ยอิงฟ้า เธอเจ็บหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันไม่เจ็บ งั้นรีบลุกเถอะไป
ไปแล้ว
หยุด ฉันบอกให้หยุดไงอิงฟ้า แกอยากลองดีกับฉันใช่ไหม ได้
ระวังนะ ส่งมือมา
ขาหลวง คุณไม่เป็นไรใช่ไหม?